ซีนิว
พี่ต้อม
เอาเอานิ้งด้วยนะ
นิ้งโสภิดาไงนิ้งไหนแดงไหน
มา
มา มาพอไหมคะ
มาพร้อม
อ่ะพี่เวียค่ะกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างหลังจากเออหายตัวหายไปเลี้ยงลูก
ครับผม ครับผม ใช่ครับก็จริงๆแล้ว
อืม
เอ่อกลับมารับงาน จบไปแล้วหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อจะรอ อ่าเข้าฉายสตรีมมิ่งเนี่ยประมาณ ช่วงกลางถึงปลายปีหน้าจบไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์นะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมารับ อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์ Zomvivor นะครับ
อ่า อ่า
ก็ ดีครับก็จะเป็นแบบการถ่ายทำช่วงอากาศดีๆนะครับช่วงปลายปีต้นปีอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ ดีจริงไหม
น้องๆน้องๆก็จะวิ่งเยอะหน่อย
เออ
ส่วนส่วนเราก็จะจะเป็นอ่า เป็นแกนสำคัญก็คือผู้ใหญ่ก็คือมีส่วนที่ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแหละแต่เราก็เล่าได้แค่นี้แหละอย่างอย่างที่บอกว่าคือจะยอมหนีจนตัวตายหรือจะยอมกลายเป็นพวกเดียวกับมัน
อืม ค่ะ อืมอืม
มันก็จะเป็นเอ่อสโลแกน ประมาณเนี้ยก็คือมันก็เป็นเรื่องของ
อืม
ที่ชอบก็คือประเทศไทยไม่เคยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เนาะ
อืม
แล้วเอ่อบทต่างๆที่ที่มอบให้กับนักแสดงแต่ละคนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ย มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องทั้งหมด
อืมอืม
ทุกคำพูดทุกประโยคที่ทุกคนพูดออกมาส่งผลกระทบ กับความรู้สึกกับเรื่องราวที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยได้เจอการการเล่าเรื่องด้วยประโยคหรือการเล่าเรื่องด้วยด้วย dialogue หรือการเล่าเรื่องที่
อืม
ที่ ที่แปลกใหม่
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออ เราก็อยากจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะอย่างเรา
ครับ
ตอนเนาะ
หายไปค่อนข้างนานกลับมาเราเรื่องนี้เลยมันก็ดูค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทำไมตัดสินใจเออทำไมตัดสินใจเอาเรื่องนี้
น่าจะเหนื่อย ก็ก็ก็ดูแล้วว่ามันคุ้มค่า
ค่ะ
มันมันคุ้มค่าคุ้มค่าเหนื่อยแล้วก็เรารู้สึกว่า เออจริงๆแล้วเราก็อยู่ในวงการนี้มาแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามัน พอเราได้กระโดดเข้าไปอยู่ด้วยแล้วมันมันสนุกอะ
อืม
แล้วเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็ กำลังกำลังแบบว่าเรียนรู้ในการทำงานการแสดงเงี้ย
อืม
อย่างน้อยถ้าเรามีโอกาสได้เจอ มันก็ไม่เสียเปล่าที่เราจะได้พูดคุยกับน้องๆ
อืม
เผื่ออยากจะถามพี่เวียมีประสบการณ์ทำไงพี่
เออ
การแสดงมันยังไงเราก็ เราก็ไม่อยากทิ้งไปเปล่าๆกับตัวเราเราก็มีโอกาสแล้วก็เล่าเล่าเล่าให้น้องๆฟัง
อ่า ไม่มีใครเลยเออ
แล้วยิ่งแบบได้มาเจออาชาวพี่ป๊อก ที่เป็นแบบรุ่นแบบ
เออ
โอ้โหปรมาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าเออ นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ เราก็ได้ให้ความรู้ไปด้วย
อืมก็ยังได้ยกมือไหว้พี่ป๊อกในกองเพราะเด็กๆก็ไหว้หมด
<laughs> ป๊อกผมก็ไม่วิ่ง
เออจริงๆพี่วีรู้สึกไงเรารับงานนอกช่องอย่างเงี้ยเราส่วนมากรับแต่เรื่องผีเนอะ
เออ
ที่ผ่านมาก็ผีแทบจะส่วนใหญ่
ก็มีทั้งเอ่อหลายๆแนวแหละ ก็จริงๆอันนี้มันก็ไม่เชิงเป็นแบบผีหรืออะไรนะมันมันมันเป็นเรื่องของ อ่ พูดมากไม่ได้อะมันมันมันมีทุก ทุกแบบเลยอ่ะเอาเอาง่ายๆคือมันเป็น realistic นะ
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันถูกควบคุมด้วยความจริงเอ๊ะแต่ละอย่างมันจะมันมันจะเป็นได้ไหมมันจะ ตายไหมมันจะอะไรไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบเราพยายามแบบให้มันดูแบบ realistic ที่สุดดูสมจริงที่สุด
อืม
มันไม่ใช่แบบผีมาแว่แว่แว่กันนะก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม
อืมอืม
ติดตามเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ
อืมอย่างพอมารับงานกับน้องๆอย่างเงี้ยมันต้องปรับตัวยังไงบ้างเพราะว่าน้องใหม่เกือบทั้งขโยง
อืม ก็ถึงบอกไงครับเด็กๆมีอะไรก็ ถามได้แต่จริงๆใน
อืม
part มันก็อาจจะมีเจอบ้างไม่เจอบ้างก็ยังไงก็แบบ
อืม
นั่นแหละมันก็ คือพอเราเห็นเด็กๆเนาะเราก็รู้สึกมันกระชุ่มกระชวยไปด้วยอ่ะ
เออ
คือในการทำงานนะครับคือถ้าเรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นอยู่ตลอด
อืม
เฮ้ยพอมารับ โปรเจกต์ใหม่แล้วรู้สึกว่าเราตื่นเต้นเนี่ย ผมว่ามันดีมากเลยมันทำให้เราเราแบบ มันคือทรายที่ดีว่าเฮ้ยเรายังสนุกกับการทำงานอยู่
อืม
เราแบบ คือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเฉยๆ เริ่มแย่แล้วแต่อันนี้เรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นนะเรามากองมาบวงสรวงเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ
อืม อืม
ยิ่งเห็นเด็กๆเขาตื่นเต้นแล้วก็เออดีจังการตื่นเต้นในการทำงานมันเป็นเรื่องเรื่องที่ดีเป็นการเริ่มต้นการทำงานที่มี
อืม
energy เนาะ
อืมอย่างนี้เราต้องเรียกละลายพฤติกรรมให้น้องให้รู้สึกไม่เกรงกับความเป็นเฮียเวียยังไงบ้าง
อืม
โอ้ย ไม่ต้องเกรงครับ
เออ
ผมบอกทุกคนว่า
เนี่ยเก่งแล้วเนี่ย
เออ
คือถ้าเริ่มถ้าเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือเริ่มถ่ายอะไรที่มันเป็นเริ่มต้นพร้อมกันน่ะ
อืม
เราถือว่าเรานับหนึ่งด้วยกัน
อ
เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ื มณณตอนนี้มีใครเริ่มเข้ามาขอข้อมูลบ้างคะ
ยังเลยครับยังเลยครับ
เออเพราะยังไม่ได้เปิดเนาะ
ยังเลยครับแต่ อาจจะกลัวก็ได้ครับ
แต่มันก็ทำให้เราเด็กลงไปด้วย
<laughs>
ใช่ใช่
ร่วมงานกับเด็ก
เออ
ใช่ใช่
อ่าอ่าแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการของคุณลูกเรา
ดีครับดีครับลูกสาวก็โตวันโตคืนนะครับก็ได้เห็นพัฒนาการในทุกๆทุกทุกเดือนเนาะ
อืม อืม
นี่ก็จะอีกไม่กี่วันก็จะครบหนึ่งขวบแล้วนะครับเร็วเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า
อืม
อย่าเร็วมากลูกอย่าโตเร็วอะไรเงี้ยเราแต่เราก็รู้สึกว่าเราเราดีใจที่เราได้เลี้ยงเขาเอง
<laughs> เออ อืม
เราได้ช่วยช่วยวิกกี้ดีกว่าวิกกี้ก็จะเลี้ยงเยอะมาก
อืม อืม
เราก็แบบคอย support อะไรพวกเนี้ยครับก็เนี่ย นี่รออยู่เหมือนกัน
เอานี่มาด้วยเหรอ
มา
อ๋อ
ไม่ได้อยู่บนรถ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปแล้วเหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้คือถ้าคือถ้าพี่วีออกมาถ่ายก็ต้องให้พี่วิกกี้เป็นหลักดูแล
อ่า
พี่วิกกี้เขา
ต้องไปแล้ว <laughs> ให้พี่วิกกี้เป็นหลักเนาะดูแลเป็นหลัก
พี่วิกกี้ก็ ดูแลดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
เอาฟิวเลยอ่ะ
เออ
เราก็ support ทุกอย่างเพราะ
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
เออ
วิกกี้ก็ก็เราก็ยังให้นมลูกอยู่
เออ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 
ใช่ครับ
เออ
ให้นมจากพี่วิกกี้แล้วก็เริ่มทานอาหารเริ่มอะไร
จริงๆเป็นได้เป็นดั่งใจที่เราคิดไหมว่าภาพในหัวเราเป็นคุณพ่อแบบนี้ลูกเราต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
เอ
เออ่
อ ก็ ดั่งใจทุกประการ
อืมอืม
ครับเขาก็แบบ เขาคือ เขาคือเขาคือสีสันก็คือความสุขของพ่อแม่เนาะครับ
เออ เริ่มเริ่มห่วงลูกสาวยังคะตอนนี้
มาก
ที่สุด
ที่สุด
เออไว้หนวดแน่นอนคุณพ่อแน่นอน
นี่ ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
เออ
เออจริงๆมันจะมีต่อเนื่องเลยไหมพี่เวียมันจะได้แบบว่า
อ่ะ
หัวปีท้ายปีจะได้เลี้ยงที่เดียวเลย
คือก็คุยกันตลอดนะครับก็ตอนนี้ถามว่าพอเลี้ยงเขามาได้สักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้ว่าเออเนี่ยเขาคือหัวแก้วหัวแหวนเลยนะ
อืม
ถ้าจะมีอีกคนมันจะเป็นยังไงแล้วก็ อ่าตอนนี้ก็คือเราก็โฟกัส เพราะเขายังยังเด็ก
อืมอืมอืม
พอสักพักหนึ่งพอเราเห็นพัฒนาการว่าโอเคเขาเริ่มโตขึ้น เราเพราะตอนนี้มันเหนื่อยเหมือนกันก็คือนั่นแหละเราเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ไงฮะมาแล้ว
เออโทรมาตามแล้วเนาะ
ครับมามี
อ่ะ มิติใหม่เลย
โอเค
อ่ะไม่งั้นโฟนอินลูกโฟนอินลูกสาวหน่อย
โอเคได้ได้แล้วต้องไปแล้วนะครับทุกคน
อ่ะได้
ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
insert กับพี่เวีย insert
พี่เวย์ insert
ครับครับสวัสดี
กับ
นิดเดียว
ครับสวัสดีครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่เวย์ insert นิดเดียวโอเคขอบคุณค่ะพี่เวย์
ครับผ ม
insert ก่อน
insert พี่เวย์ insert ถ่ายรูป